สวัสดีค่ะ ตื่นรู้เพื่อกลับบ้าน วันนี้เรามาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องการตื่นรู้จากภายใน ซึ่งบางคนอาจจะไม่ทราบว่าคืออะไร บีขอเกริ่นให้ง่ายๆดังนี้นะคะ ชีวิตของคนเราในหนึ่งชีวิต ถูกกำหนดไว้ด้วยเงื่อนไขของเวลา เพราะที่นี่คือโลกเสรี ทุกคนมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ แต่เวลาที่แต่ละคนมีอยู่เนี่ย มันแตกต่างกัน ไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของใครมีแค่ไหน ทุกผู้ทุกนามย่อมมีจิตวิญญาณเสรีมีอิสระ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือกฎแห่งกรรม ที่ผูกทุกคนไว้ ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ นี่คือการวนเวียนอยู่ภายใต้กฎของการมีชีวิตอยู่ การตระหนักถึงทุกลมหายใจเข้าออก ใช้ชีวิตด้วยสติในทุกๆการกระทำ อยากให้หมั่นวิเคราะห์ความคิด หมั่นวิเคราะห์จิตใจของตนว่าวันนี้ทำสิ่งใดผิด วันนี้ทำสิ่งใดถูก มากหรือน้อยเพียงใด พิจารณาตนเองอยู่เสมอโดยไม่เอนเอียงเข้าข้างตนเอง หาหนทางแก้ไขในสิ่งที่เราพลาดเราผิดในแต่ละวัน จะไม่เกิดการสะสมไว้ แล้วก็จะแก้ยากขึ้น การให้ความรักตัวเอง โอบกอดตัวเอง เพราะว่าการละเลยต่อตนเอง การมุ่งหวังจากภายนอก จะทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นบอบช้ำ ให้หันมารับมือตัวเองจากภายใน ยอมรับทุกด้านของตนเองให้ได้ ในสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าจะด้านดีหรือด้านไม่ดี ด้านที่เราพึงประสงค์ให้มี หรือด้านที่เราไม่พึงประสงค์ก็ตาม ยอมรับทุกๆด้านของตนให้ได้ จากนั้นจะมีแรงใจแรงกายในการรับมือกับสารพันเรื่องราวบนโลกนี้ ถามตัวเองว่าชีวิตนี้เหนื่อยมากใช่ไหมคะ แต่คุณรู้ตัวเองมาตลอดว่าคุณยังรับมือไหว แม้จะบ่นบ้าง ท้อบ้างก็ตาม คุณเคี่ยวกรำตนเองจะรู้จักกับตนเองทุกๆด้าน คือการเข้าใจทุกสิ่งที่คุณเป็นจากภายใน และเมื่อคุณเข้าใจแล้วค่อยมองมาภายนอก แล้วคุณจะได้เห็น จะได้ตระหนักเห็นได้ชัดว่าบททดสอบที่แข็งแกร่งในชีวิตของคุณน่ะ มันไม่ได้อยู่ภายนอกนั่นเลย ทั้งหมดอะอยู่ข้างในใจตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว คุณเริ่มสงสัยบ้างหรือยังคะ ทำไมมนุษย์ถึงเวียนว่ายตายเกิด มีชีวิตเกิดมาเพื่อเรียน ทำงาน แต่งงาน มีลูก แก่เฒ่าชราลงและเสียชีวิต มีเพียงเท่านั้นหรอ นี่เหรอคุณค่าของการเกิดมามีชีวิต ไม่ใช่เลย นั่นคือสิ่งที่เรายอมรับตัวเองให้ได้ตั้งหาก ว่าเราเป็นแบบไหน สู้กับตัวเองให้ได้ ยอมรับกับตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้ได้ อภัยตัวเองให้มาก แล้วค่อยออกมองออกมาจากภายนอก ทุกความบอบช้ำ ทุกความเจ็บช้ำที่เรามี เราล้วนเหมาะแคร์จากภายนอก สายตาคน มองสายตาคนจากภายนอก เสียง คำนินทา หรือคำว่ากล่าว เราแบกรับมัน แล้วเอากลับเข้ามาทับถมภายในใจตัวเอง สงสารตัวเองบ้าง รักตัวเองบ้าง บางครั้งอยากแนะนำว่าให้ขอขมากรรมตนเองบ้าง เราให้อภัยคนอื่นได้ วันนี้เราให้อภัยตัวเองหรือยัง นั่นคือความหมายของชีวิตคุณ และเมื่อคุณทำได้ นั่นหมายความว่าคุณเริ่มสะกิดรู้ตัวที่ภายในจิตใจของคุณแล้ว สัญญาณแห่งการรู้ตัวตื่นของคุณ ได้เริ่มขึ้นแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้อยู่ในเส้นทางของทุกลมหายใจในชีวิตของคุณ มีสตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ